หอยที่นี่กินด้วยกันได้ไหมครับ ไหนดูนี่อีก แล้วที่จริงตรงนี้เขาถือนะที่นี่ไม่รู้เหมือนกันแสงมาทางนี้ดูสวยมากเลยน้ำใสแบบกิ๊กเลยอ่ะอันนี้อยู่บ้านไหนกันครับเนี่ย
ตาเปล่าเมืองยอง
เมืองยองนะครับลุงก็มีส่วนร่วมนะลุงก็ไปดำปลาเขานะอันนี้เป็นปลาซักเกอร์ที่เขาเผาเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราจะลองกินครั้งแรกกันนะครับไปเอียกินปลาซักเกอร์ครั้งแรกนะครับ เป็นไงบ้าง หวานไหม
ว่าเหมือนปลา
บรรยากาศการข้าววันนี้อบอุ่นมากเลยครับคุณพี่น้องเมืองยองมากที่ต้อนรับผมแล้วก็ให้ผมได้มาร่วมกิจกรรมนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปกับทีมงาน บ้านปุ่งนะครับดูสมาชิกเต็มรถเลยนะครับไปได้ปะเนี่ย อ๋อจะไปหมดไหมครับ ได้อยู่นะครับ มา10 กว่าคน2 คนครับอีกคนกำลังวิ่งมาครับ นั่งตรงนี้ได้นะอ๋อก็คือนั่ง VIP เดี๋ยวให้คำอีนั่งข้างในเดี๋ยวผมนั่งข้างนอกครับ โอ้ดูบรรยากาศ ใจเย็นไปอี ไม่ต้องรีบแต่อย่าช้า ไปชงกาแฟขวดมาครับทุกคนเขาอยากกินกาแฟเหมือนกันว่าอีจะน็อกครับ ไป เขาเสียสละให้ครับไปอีนั่งข้างในไป แม่หญิงไป เดี๋ยวพี่จะนั่งตรงนี้ก็ได้ตรงลังเนี่ย
ผู้หญิงนั่งนี่ ผู้หญิงนั่งนี่
โอเคเดี๋ยวขออนุญาต เข้าไปนั่งก่อนนะครับเดี๋ยวขอเตรียมตัวกันไปละไป อากี้เราหนามาอุ่นเลยอ่ะ
ฮะ รถเนี่ยได้วะรถนี่ได้อยู่
ได้เยอะมันจะยกล้อไม่ได้รู้สึกว่าตูดมันจะหนักนะ <laughs> นึกนะมันจะลอยๆนะ
ตัวใหญ่ได้นี่ มันอยู่ตั้งเนื้อนี่ได้เนี่ย มันได้ขายมัน
เออนะ ดูวิวดูวิวว้าวเบรกไม่อยู่เว้ย
เดี๋ยวที่เพียงยักษ์ที่เพียง
เออ อย่างทีนี้สะดุ้งไปทั้งคันรถเลยครับปึกปึก ออกจากเมืองนะครับเมืองฮานนี้ก็น่าจะไปไกลอยู่พอสมควรเลย ก็น่าจะประมาณชั่วโมงนึงได้ใช่ไหม
ตัวบอกแล้วไม่เก่าสอง
30 นาที
ฮะ
ไปอีบอกเป็นชั่วโมง
ชั่วโมงนึง ประมาณชั่วโมงหนึ่งอะประมาณไม่ถึงหรอ
ประมาณนั้นนะ
ถึงจะคอยไปนะ
โอเคลงกันแล้วโอ้ยเกือบชั่วโมงเนาะ เมื่อยก้นมากเลย <laughs> มากับเขาได้ยังไงก็ไม่รู้ โอ้ย นะ นางเอกอยู่ในรถนางเอกเต็มบ้านเลยอ่ะน้ำปรุงเนี่ยเอา อันนี้คือนานๆที่เขามากินนะครับไม่ได้มาทุกวันนะครับเขาก็ยินดีที่จะต้อนรับเราครับเขาบอกว่าไปชมบรรยากาศเอานะครับทุกคน แต่ตอนมานี่มีด่านมาด้วยครับหนึ่งด่าน นะ เดี๋ยวจะเดินตามเขาไปครับว่าไม่แน่ใจว่าเขาจะเดินไปตรงไหนเขาบอกลงตรงขวดแล้วรถเขาก็จะจอดแถวๆนี้อ๋อมีทางไปนี่เนาะ ไปครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ป๊อดมาได้ยังไงรถคันเดียว4 6 8 10 12 4 6 8 10 16 คนคันเดียวไฮแจ็คโอ้โหไม่ธรรมดา อ่ะเดี๋ยวตามผู้นำทางไปนะครับ ที่บ้านมีกี่คันโอ้พอๆกับปาเจโร่ผมเลยโอ้ <laughs> มาเจโร่ผมก็อย่างนี้แหละครับเหมือนรถไถเลย <laughs> วัด
แรงดี
แรงดีอ่ะแต่ว่าคนต้องลงก่อนนะโอ้โหนี่ทางมอเตอร์ไซค์ไปไฮแจ็คเอาอยู่อ่ะ ทุกคน <laughs> ตื่นเต้นมากเลย งานมากินน้ำปลาน้ำยองครั้งแรกเลย น้ำขื่นพี่ไปกินแล้วนะ
น้ำเคยกิน
จำได้ไหมที่บ้านนู่นน่ะ
มีกินหน้าฉันไม่กินไม่กินแต่ย่างเลย
จำได้ป่ะที่เคยไปอ่ะตะปิงตะอะไรนะ
อ๋อตะปิงเหรอ
ตะเปิมเหรอ <laughs> ตะปิง จำไม่ได้เหรออีอ่ะ
จำได้อยู่
แซ่บไหม
แต่ย่างเนี่ย
เบียร์แซ่บไหม
เปิมนี่ ไม่ได้กินนะกินเนี่ย
<laughs> อ๋อเหรอ
เคยไปลำวงอยู่
เอาใครไปดำมงนะ ไปอี
ฮะ
ไปช้อนปลานะ ถ้าไปอีช้อนไม่ได้ไปอีห้ามกินข้าวนะ แต่ว่าต้องกินเหล้านะ <laughs>
ไปซื้อมาขาวมาเลยแน่
ไปอีเดี๋ยวไปที่ริมน้ำไหมครับทุกคนปะ เดี๋ยวให้เขาเตรียมเสบียงครับ วันนี้เสียงน้ำไหลแล้ว ฝั่งขวานะครับแต่ว่าฝั่งซ้ายน้ำมันนิ่งๆ ได้ยินไหมทุกคน นางเอกไปไหนเอ่ย เอาข้าวนะ น้ำสวยมากเลยครับทุกคนตอนแรกเห็นน้ำมันขุ่นโอ้น้ำยองสวยมากทุกคน ใส่กิ๊กเลยตรงนู้นมันไม่ใช่อ่ะโอ้โหดู ใส่กิ๊กเลยแล้วเห็นดูเป็นหินปูเลยอ่ะ
โอ้สลาย
ใช่สลายเหรอ มันใสเขียวสวยเลยอ่ะ อ๋อ
อ๋อน้ำหนาวอ่ะ
อ๋อเป็นสลายจริงโอ้แต่มันใสมากเลยครับทุกคน
ทำวุ้นกำวุ้นก็ได้นี่ ไกลกว่ามีอ่ะ
โอ้ น้ำเย็นแน่ๆเลยครับ แต่ว่าตอนนี้คือมันเที่ยงแหละ
มันแก่แล้วนะ
กินได้ไหมครับงี้
มันแก่
มันแก่แล้วนะ
โอ้โน่
อ๋อ แก่แล้วมั้งนะ อันนี้เป็นไข่กบนะครับไข่กบไข่เขียดที่มันมาไข่อยู่เห็นไหมเป็นแพเลย เนี่ย มันอยู่ริมตลิ่งนะครับทุกคน คือแสดงว่าน้ำมันบริสุทธิ์มากเลยแล้วก็จะมีพวกมด พวกแมลงเต็มเลยเนี่ย เดี๋ยวเราดูเขาเอาปลากันดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้ดูเขาทำกินกันเขาก็จะเอาเพลงมาเปิด แล้วก็นั่ง ดื่ม เครื่องดื่มที่เขาเตรียมมากัน แต่ดูน้ำใสกิ๊กเลยครับอันนี้ดูใกล้ๆนะเมื่อกี้ดูไกลๆแล้วมันก็ใสสวยนะแต่น้ำเย็นมากๆแหละดูแล้ว ปีล้างหน้ายังอ่ะ
ล้างหน้าแล้วค่ะ
จากตรงที่ใครกบไปไม่ได้นะ
ไม่เอา
เดี๋ยวกบติดตัวไปนะ โอ้เย็นมากเลย นึกว่าน้ำอยู่ในตู้เย็นนะครับทุกคน
มาขายดีไหม
เย็นจริงๆโอ้ย
มาขายด้วย
นี่ถ้าสมมติน้ำกินได้นี่คือเรากินน้ำเย็นเลยนะครับ ถ้าแช่เครื่องดื่มในน้ำนี่ท่าทางจะเย็นเหมือนกันแน่ๆครับ
ฮะ
อันนี้คุณแม่เขาหรือว่ายังไงเนี่ยมันคุณแม่หรือคุณพี่ก็ไม่รู้
อะไรนั้นงอมันอยู่เนี่ย
เก็บภาพก่อนทุกคน น้ำใสสวยมากเลย เดี๋ยวเขาจะมาถ่ายรูปด้วยกันนะ มันย้อนแสงหน่อยนะถ้าเกิดไปอยู่ฝั่งนู้นจะงามนะ
อยู่ฝั่งไหนจะงาม
ไม่ทางไหนนะครับแดด
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ต้องส่องไปทางนี้เนาะเอาครับไป อันนี้เขาก็ เล่นน้ำกันแล้วนะครับเขาเอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนด้วยนะ ตรงนี้จะไม่ลึกครับแต่ว่าตรงข้างบนน่าจะลึกครับ ไปอีได้อะไรบ้างเนี่ยลงไปหาปลาเนี่ย
เขาได้หอยว่ะ เขาได้หอยกันว่ะ
อาจจะซ้อนปลา อ๋อจะซ้อนปลาน้อยกัน อันนี้หน้าหนาวนะครับน้ำเป็นขนาดนี้โอ้ยไปอีกจะเล่นน้ำอุ้ยเกือบได้ช็อตเด็ดครับ เดี๋ยวเราจะลงไปเล่นน้ำเขาบ้างนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมาไม่ถึงนะคนที่นี่เขาก็มาเล่นน้ำแบบนี้กันประจำอยู่แล้วนะครับ ในแต่ละปีเนาะ หาอะไรอี
โอ้หอย
ไม่กลัวจางนะฟานก็กินแล้ว กินหอยสักตัวจะเป็นอะไร <laughs>
อ๋อ
หอยที่นี่กินด้วยกันได้ไหมครับ ไหนดูนี่อี แล้วที่จริงตรงนี้เขาถือนะที่นี่ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้
อ๋อถือไม่ถือเขาเก็บซะละที่นี่เขากินด้วยกันได้อยู่เหรอครับ
กินได้อยู่
กินได้อยู่นะ
โอ้ตัวนี้ใหญ่
<laughs> หอยนี่ไม่แน่ใจแต่ผมกินที่ลาเซียวมาคือนี่แหละเกือบจะจางแล้วต้องแก้เคล็ดนะเนี่ย
นี่หอยอะไรไม่รู้ค่ะ
หอยจุ๊บ
หอยจุ๊บ
หอยก้นแหลม สาลายมันเขียวแป๊ดเลยอ่ะ
นี่ไหลว่าช่วง
น้ำที่ไม่เท่าไหร่ครับประมาณหัวเข่าได้ทุกคน โอ้โหดูผมว่าสาหร่ายมันเขียวๆสวยๆนะ แช่เท้าสักแป๊บนึงครับเดี๋ยวรอให้แดดมันออกแล้วก็ตากตัวให้แห้งๆมันจะได้อุ่นๆนะครับแล้วก็ทำอาหารกินกับเขา ป้าอิ๋วจะไปเก็บผักกูด พอเก็บผักเก็บอะไรก็หาตามริมน้ำแล้วก็ตามโซนที่เป็นในน้ำนะครับทุกคน เดี๋ยว ช่วยเขาทำอาหารกันดีกว่านะเดี๋ยวเขาไปเอาปลากันแล้วก็จะอยู่แถวๆนี้แหละ น้ำใสมาก ใสจริงครับ ใสไม่ใสก็ดูเอาขาขาวเลยขาลุงนะไม่ขาคนอื่น โอ้ดูทีมงานสาวๆหันไปน้ำใสสวยเลย โอ้ถ่ายรูปตอนนี้งามนะเนี่ย แสงมาทางนี้ดูสวยมากเลยน้ำใสแบบกิ๊กเลยอ่ะ ผักกูดนะครับ มาป่าที่ไหนต้องไม่พลาดครับเมนูผักกูดแล้วก็หาปลานะครับทุกคน น้ำตรงนี้ก็จะเป็นน้ำเวิ้งใหญ่ๆครับเวิ้งลึกๆเขาก็หาปลากันอยู่นะครับก็น่าจะพอได้กินบ้างแหละ สาวๆก็เก็บผักกูดนะครับก็เอามาฝากไว้ที่เรา ส่วนเราก็มาดูเขาหาปลาครับผมไม่ได้ลงนะเพราะผมไม่ได้เตรียมกางเกงขาสั้นมาเพราะว่าผมหนาวแล้วก็เสื้อผ้าผมมีน้อยมากที่จะแบบลงไปหาปลา แต่ถ้าเกิดลงไปดำช่วยเขาได้ก็อยากจะไปนะ นี่คือหมักทรายนะครับที่เขาเก็บมาจากในน้ำนะครับผมกำลังปลอกที่จะเอาเนื้อมากินนะครับทุกคน ได้มาประมาณ3หน่วย ไอ้ตรงใจกลางไอ้ตรงแกนเขาไม่เอาเขาอาจจะเอาเนื้อที่มันห่อ เนี่ยเห็นไหม เวลาเราเข้าป่าเราก็เจออยู่เนอะมันจะเปรี้ยวๆนะครับเคยกินอยู่แต่ว่ามันจะแบบไม่ได้สุกร่วงลงมาแบบนี้ครับ มันจะคาต้นหรือไม่ก็มันเขียวกว่านี้หน่อยหนึ่งอันนี้มันหนึ่งเหลืองแล้วไหลมาตามน้ำตามธรรมชาตินะครับ ปลาก็ได้ระดับหนึ่งแล้วเดี๋ยวเขาน่าจะไปทำอาหารกินกันแล้วเขาน่าจะย้ายมาที่นี่หรือไม่ก็ไปที่นู่นนะครับเขาก็ให้สุ่มไฟรอนะ เพราะคนดำปลาเนี่ยคือหนาวนะครับ ตรงนี้เป็นหินลานหินน้ำน่าจะไหลมาช่วงที่น้ำหลากเนี่ยแล้วก็พัดหินมาเต็มเลย ตรงนี้จะเป็นคุ้งน้ำเบื้องน้ำแล้วก็แอ่งน้ำลึกนะครับถ้าที่เห็นเขาดำมา เดี๋ยวถ้าร้อนๆเดี๋ยวผมจะลงไปลองดำดูบ้างนะครับ ไม่ได้เตรียมเกงขาสั้นมานะก็เลยไม่ได้ลงไม่งั้นได้ลงอยู่น้ำสวยยัง เดี๋ยวจะไปทำเมนูแล้วนะครับอันนี้ได้กับข้าวแล้ว เดี๋ยวผมจะลงไปช่วยเขาเอาปลาแล้วนะครับพอดีว่าน้ำมันเย็นแล้วก็ น้ำมันน่าจะลึกเมื่อกี้เห็นเขาดำอยู่ก็รู้สึกว่า อยากลงเลยไม่ได้ลงมานานแล้วก็มีคนลงหลายคนแล้วอากาศมันเริ่มร้อนไง ถือโอกาสกางเกงไว้ด้วยอันนี้คือกางเกงเริ่มเปียกกันนะแต่เสื้อนี้เก็บไว้ก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวหนาวตอนกลับแต่ว่าอาจจะไปผิงไฟเราเขาจะก่อให้ผิงนะทีมงานสาวๆนี่เตรียมกินปลาเต็มที่แล้วดู นะ พร้อมที่หิวยัง
ยังกินข้าวซอยนะ2 แผ่นแล้ว
อ๋อกาแฟก็ไม่เตรียมมาเลยนะ
กาแฟก็เตรียมมาค่ะ
ครับ
แล้วก็ลึกกับเมื่อคล้ายป้าปิง
มาดูกบป่า เมื่อกี้เห็นมีตัวแล้วเหรอ
เมื่อกาบผักกาดผักกุดตัวนี้ ห้องอาม่า
ที่ไม่เห็นมีตัวนี่
อ๋อ
นี่เห็นเปล่า กบป่า
ต้องจับขึ้นมาค่ะพี่
มันกำลังไอ้นี่กันอยู่เลยมันกำลังมีความรักเนี่ยมันจับอะไรมาเนี่ย กลับมาดูเสบียงกันต่อครับเมื่อกี้เขาไปเอาปลามากันแล้วนะครับ
นี่ ก็อยู่ที่นอนก่อนนะมดท้องกันนั้นเนี่ย
ทีมงาน
ได้นอนที่ไหนกันเนี่ย ก็มัน
ผู้หญิงนี่คือเดี๋ยวเขาจะเตรียมเสบียงด้วยป้าอีเขาไปเอาส้มลมมา อยู่กับทีมงานสาวๆครับเขาเอาอะไรมาให้กินกันแบบ
ไม่ใช่สาวแล้ว
เดี๋ยวติดใจไม่ได้กลับ
สาวใน
ไม่สาวแล้ว
สาวเรือน้อยครับ
อ๋อ
สาวเรือน้อย
สาวน้อยสาวน้อย
เดี๋ยวติดใจไม่ได้กลับบ้านพอดี
ไม่ใช่สาวน้อยสาวเรือน้อยครับ
สาวลูกสามแล้ว
อันน่ะ
ไม่ได้สาว
เดี๋ยวกลับบ้านไม่ได้กลับบ้านพอดี
ติดใจนะ
ลูกบ่าวพอดีลูกสาวบ่มีแล้วสาวแล้วเหรอ
อันนี้ที่เขาทำให้กินไอ้ที่ว่าเขาปอกเมื่อกี้ครับส้มๆอร่อยนะ โอ้ยนี่ปลาที่หาได้นะปลาตัวใหญ่ก็มีนะ นี่
มาเมื่อคืนไหนน่ะจะทำ
โอ้ย
ฟังอยู่อ่ะ
ตัวใหญ่เนี่ย
อะไรหนัก
ปิ้งนี่แซ่บเลย
เออ
อ๋อได้เชียว
อันนี้
อันนี้เอาไปเห็น สั่งเนี่ยปลาเนี่ย
ปลาที่ก็ไป ต้มส้มก็ได้
อ๋อต้มส้มก็ได้เนาะต้มส้มปลาซ็อกเกอร์
ไปลาบก็ได้
อ๋อลาบได้ด้วยนะปลาซ็อกเกอร์
ลาบได้
เอาเว้ย ได้กินเมนูแซ่บๆของเขาแล้วทั้งลาบทั้งต้มส้มเดี๋ยวรอดูนะครับว่าเขาจะทำอะไรให้กินอันนี้ก็เดี๋ยวจะย้ายที่ครับไปหาที่ตรงที่มันมีน้ำแล้วไปทำกินกันนะครับทุกคน รอดูทีมงานแม่ครัวครับพร้อมแล้ว
มาเร็วมาเลยลุย
เดี๋ยวจะไปหาที่กิน อาหารกันแบบแซ่บๆด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวขึ้นรถกันครับ ถึงแล้วครับ เมืองฮานนะครับมีเนื้อสัตว์ด้วยมีปลาแห้งด้วย อันนี้อะไรป้าอี
นี่ สลายที่มีในแม่น้ำเมื่อกี้นะคะ
จังโหมันปันตึงขามัน
อันนี้ที่เมืองฮานป่ะหรือว่าที่ไหนเนี่ย
นี่เมืองฮาน
โหมันนี่กลางขามันในปันตี
เมืองฮานเก็บไว้นะ
25,000
จะซื้อใช่ไหมจะซื้อกลับบ้านใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยว
ตกเป็น 30,000ปลายพุ่นเหรอ
พรุ่ง วันกลับก่อน
น้องเขาถือถุงรอเลย
มีพี่โตก็มี
อ๋อเขาถึงรอเลยนะ
มา เวไม่ได้มาปิ้นไทยปิ้นใต้ปิ้นมายาอะไรกันตัวไม่งามแต่
<laughs> อันนี้ มัดเท่าไหร่
2,500
น้อง
2,500
วันนี้น้ำปีเขาก็มีนี่
เอาวะ
อันนี้ปลาแห้งก็มีนะครับ
ฮะ
ปีเอาน่ะไปอุ้มหนึ่งได้
อันนี้
30,000 ปุ่นนี่ฉันเอาอันนั้นน่ะขา
หนังส้มหมูป่าเหรอ แล้วก็มีปลาส้มนะทุกคน
ใจอุ้มได้เมีย
อุ้มได้อุ้มเป่านี่มือ
ใครเอาไปใส่น้ำ
มีเนื้อเก้งนี่ช่วงนี้เยอะมากเลยครับ
แกงได้ไหนเดี๋ยวเนี่ย
ทีมงานเรามาแวะเดี๋ยวจะหาข้าวกินแถวๆนี้ด้วยนะครับ
ก็เรามือเจ้าน้ำมาเอฟกินเหล่ากันไก
ขอดูร้านนี้มั่ง โอ้ช่วงนี้เนื้อเยอะมากเลยครับ อันนี้ชิ้น
เนื้ออุ่น
เนื้ออ้นเหรอ อ้นไม่ตัวใหญ่จังเลยอ่ะ ชิ้นอ้น
เอาตัวอุ่นเหรอคะ
ตัวอ้นเขาว่าเนื้อมันจะนุ่มๆอ้นตัวอ้นอ่ะตุ่นยักษ์อ่ะ
เนื้อหมูใช่ไหม อุ่น
จะมีอยู่มา 2-3 ร้านมีฝั่งนู้นอีกแต่ว่าร้านที่เราแวะร้านแรกนี่คือแบบของแบบกระหน่ำ summer sale มาดูร้านนี้อีกดีนะ ก็มีไข่ดองไข่นกกระทาดองไข่เค็มนะครับ แล้วก็มีหนังไอ้ที่เขาทอดหนังพองเนี่ยอร่อยนะครับเป็นกากอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราตกลงเขาจะไปทำอะไรกินที่ไหนอะไปอี
จะไปที่หนึ่ง ไปแม่น้ำตรงนู้น
อ๋อไปแม่น้ำอีกเหรอ ก็ตามที่เขาบอกเลยนะครับทุกคนตอนนี้ก็คือซื้อเสบียงก่อนเขาจะขึ้นรถละ ไอ้ที่กินเป็นซองๆเนี่ยพี่ก็ไม่เคยกินแบบของจีนนะ
อันไหนคะ
ไอ้พวกเนี้ย
อ๋อ ซองๆมันนี่เหรอ
มันเป็นเป็ดเป็นไก่อะไรนะลองซื้อไปก็ไปแจมๆไป อันนี้เราจะเดินเข้าทางหมู่บ้านครับไปเจอ ลำห้วยที่เขาจะไปทำอาหารกันครับก็ ถือโอกาสได้ดูบ้านฮานแบบใกล้ชิดเลยนะครับทุกคนเพราะว่าผมก็ไม่มีโอกาสได้มาส่วนใหญ่แล้วก็จะ ลงมากับรถประจำทางแล้วก็ซื้อของตรงบริเวณโซนที่เขาขายริมทางที่เราเห็นนะครับ บ้านที่นี่ก็จะเป็นแบบดั้งเดิมนะครับทุกคนก็ไม่เปลี่ยนแปลงมากเพราะอยู่นอกเมืองนะครับ มีไผ่ มีฝาผนังไม้นะครับทุกคน ก็เปลี่ยนแปลงไปก็เป็นตัวอาคารนะครับก็เยอะอยู่นะไม่ใช่ว่าแบบเป็นแบบดั้งเดิมสักทีเดียวเลยลองดู ว้าวคนรวยอยู่ในข้างในนี่เอง ก็แนวในสไตล์คล้ายในเมืองยองนะครับทุกคนมีที่เก็บฟางนะครับ นี่เราเดินทะลุ หลังหมู่บ้านมานะครับ สวยงามตามท้องเรื่องอย่างยิ่งเลย ก็เรียกคนที่นี่อ๋อนู่นรถเราอยู่นู่น ข้างหลังนี้ก็จะมีลำห้วยอยู่เห็นไหมรถจอดอยู่นู่นเดี๋ยวเราจะ ไปโซนกันนู้นนะครับอันนี้น่าจะเป็นใจบ้านครับสาธุ เป็นแบบดั้งเดิมครับโอ้โหจัดเพลงกระหน่ำ summer sale แล้ว <laughs> ไม่รู้บ้านไหนไม่รู้ว่ารถเราหรือว่ารถคนอื่นน่าจะเป็นแบบที่เขามาจัดกิจกรรมกินปลากินข้าวริมน้ำสามัคคีนะครับ ข้างหลังก็จะมีที่เลี้ยงไก่ด้วยนะครับเป็นคล้ายๆเถียงนะครับมีคนอยู่นะครับทุกคนโอ้ยรุ่นเต็มเลย ป๊อดอันนี้มันเป็นที่เที่ยวเขาหรือไงเนี่ยเราเพิ่งจะรู้เนี่ย โอ้โหเต็ม steam ครับทุกคน วัยรุ่นครับเต็มเลยครับ โอ้ดูวัยรุ่นกับวัยผู้เฒ่าครับทุกคน <laughs> ประชันกันละ อ๋อเราจะกินบนเถียงนี่เลยนะครับทุกคน อันนี้ต้มปลากับปิ้งปลาของวงอื่นนะครับวงเรายังไม่ได้เริ่มนะครับอันนี้คือเขามากินรอดักหน้าเราแล้วนะครับ น่ากินครับ ขอตัวเลยนะครับอันนี้อยู่บ้านไหนครับเนี่ย
ยุ่งตาป่าเมืองยอง
เมืองยองนะครับก็มากินปลาที่นี่เหมือนกันเนาะ ทำเมนูหมูนะครับ
เอาน้ำปลา
ก็มากินกันใกล้ครับส่วนใหญ่เป็นแหล่งที่เขามาเที่ยวกันนะครับ อ่ะ คนเมืองยองนะเลย
มาเจอกันอีกแล้ว
เออมาเจอกันอีกแล้ว
<laughs> เราเจอกันวันไหนอีก
เมื่อกี้ขายปลาอยู่กาด
อ๋อเมื่อกี้ขายมาอยู่กระดาษ
อ้าวเหรอแม่ก็ใครมาอ้าวเหรอ <laughs> นี่จำไม่ได้ขนาดนั้นเลยนะ วงอื่นเขากำลังทำเมนูอาหารกันเดี๋ยวเราไปช่วยวงเราบ้างนะครับทุกคน เป็นบรรยากาศสนุกครับเขามาพักผ่อนกันช่วงนี้นะครับทุกคน ทีมงานแม่ครัวกำลังล้างปลาครับ โอ้โห ล้างกันริมน้ำอย่างนี้เลยนะครับทุกคน น่าจะได้ดูเขาทำกับข้าวแล้วก็ได้กินอาหารริมน้ำแบบที่คนอื่นเขาตั้งวงนะครับทุกคนก็เป็นบรรยากาศบ้านๆที่เราได้มาสัมผัสที่เมืองยองนะครับ ถ้าใครไม่ได้เดินทางแบบนี้ก็คงจะไม่ทราบนะครับถ้าเกิดได้ติดตามชมผมก็จะเป็นแบบนี้ครับ กลมกลืนไปกับชาวบ้านชาวช่องเขาครับได้ดูปลาที่เราได้มาไม่ใช่น้อยๆนะเยอะนะ ก็นำ summer sale ครับช่วงนี้ก็คือลุงก็มีส่วนร่วมนะลุงก็ไปดำปลาเขานะ จะมีเมนูต้มปลาแล้วก็ลาบปลานะ คาดการณ์ไม่ได้เห็น ปลาซักเกอร์ปลาตะเพียน โอเคครับแม่ครัวเชิญ แม่ครัวครับอันนี้นางเอก เมืองยองอีกหนึ่งคนนะครับ อันนี้จะเป็นเมนูปลาปิ้งเนาะ
เนาะ เมนูปลาปิ้ง
ครับ แล้วก็เสียบไม้นะ ทีมงานแม่ครัวพร้อม เดี๋ยวนี้ เก้าอี้นี้ไม่พลาดครับ อันนี้มีเมนูอะไรต้มปลาป่ะ
ต้มยำ
อ๋อต้มยำปลานะครับ มีปลาซักเกอร์ด้วยเนี่ยเขาจะเอาต้มยำหรือว่าจะเอาทำอะไรผมยังไม่แน่ใจต้องแล้วแต่แม่ครัวแล้วก็ทีมงานนะครับ ทีมงานเมืองยองอีกหนึ่งบ้านนะครับอันนี้ก็จะมาช่วยกันเนี่ย ดูแลสาวๆมาอยู่ที่ไหนมาอยู่ที่นี่นี่เอง เขาก็จะมาทีมงานผู้ชายที่เขามากินอะไรกันต่างหาก อันนี้ทำแกงอะไรมั้งครับเนี่ย
ทำไข่เจียว
อ๋อไข่เจียวนะปาดอลังการมากเลยต้นหอมพริก วันนี้วันหยุดหรือไงครับถึงมากินรวมกันปกติอย่างเงี้ย
วันนี้วันพระเพราะว่า
อ๋อ
พระที่เหลือกันแล้วก็เลยมากัน
อ๋อครับ
วันรวมญาติ
วันรวมญาตินั่น
นี่มะพร้าวใส่เจียงกัน
ก็หลายเมนูนะของเขา
อันนี้ใส่ไข่จิ้มกับแซ่
เดี๋ยวเราจะย้ายกลับไปวงเราแล้วนะครับทุกคน บรรยากาศดีนะครับนะเหมือนมันมาเที่ยวพักผ่อนที่นี่น่าจะเป็นที่เที่ยวของเขานั่นแหละ ของเราก็จะเปิดลำโพงแข่งกันแล้วครับทุกคนคราวนี้กันนำ summer sale ใบส้มปล่อยนะครับเดี๋ยวจะไปล้างต้มปลา
ปลาเตี๋ยว
ปลาเราเยอะนะเนี่ย
นี่ก็มีขนาด แทงเอามาแทงมีท้องนาออกมาล่ะท้องนา
โอ้ งามขนาด
งาม
โอ้ยยัง
ปลานะปลานะปลานี่งามขนาดอี ปี
คะ
ปลานี่งามขนาดนะ
ปลานี่ลำขนาด
งามขนาด ปลาซักเกอร์
นี่ต้มปลาน้อยอะต้ม
เอาปลาน้อยต้มละไอตัวโตเนี่ย อันนี้จะปิ้งหรือว่าจะเผาครับเนี่ย
อันนี้เอาแอน
เผานะแอนอ้อแอน
นี่แอน
ปิ้งแอน
แอน
เอา
อันนี้ก็ปิ้ง
เมนูเยอะมากเลย
มา
อันนี้เป็นหม้อเขาแล้วนะครับทุกคนใบส้มปล่อยใส่ไปแล้วเป็นเมนูต้มยำใบส้มปล่อยใส่กับปลามี หอมแดงมี ใบมะกรูดตะไคร้มีหมดเลย อันนี้เป็นวงที่มาก่อนเรานะครับก็เขาน่าจะใกล้สุกแล้วเขาเตรียมที่จะกินกันแล้วก็ไปยืนดูเมนูที่เขาปรุงแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับ วงเรานี่เพิ่งจะเริ่มครับเพลงก็เพิ่งจะมา โอ้เมนูนี้ปลาปิ้งนะเนี่ย
โอ้ยมาแถว
โรยเกลือโรย พริก อ๋อนี่
เอามาแถว
เดี๋ยวจะเสียบไม้ก็ไปปิ้งนะครับโอ้มีหลากหลายเมนูนะเนี่ย ปลาซักเกอร์เผาไฟครับ เนื้อมันจะหวานมากเลย อันนี้คือเดี๋ยวเราจะไล่ลองกินปลาซักเกอร์เป็นครั้งแรกแล้วปลานี่เขาก็เทใส่หม้อมาเรียบร้อยนะครับ นี่คือเป็นต้มส้มปลา ไปส้มปล่อยนะครับ น่ากินจริงๆเลยทุกคนนะ โอ้โห สุดๆ เมนูไข่คั่วนะครับ หมูย่างครับ เดินไปเดินมาก็อิ่มเลยครับ ได้กิน ของเขาเสร็จแล้วเนี่ย โอ้โห น่ากินเฉย โอ้โห ลงเขามาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือกับข้าวเรียบร้อยนะครับ เยอะมากเลยอ่ะ ปลา ต้มส้ม ข้าวฟืน
เออก็มากินได้หมด
ผักกาด โอ้หลายนะครับ แล้วก็มีแตง นี่รวมญาติของเขานะครับ ก็คนหนำเลยนะครับ นี่น่าจะเป็นพี่น้องกัน 2-3 ก้อเนี่ยครับ <laughs> อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะย้ายไปวงแล้วนะครับ วงเราเริ่มย่างปลาต้มปลากันแล้วนะครับทุกคน นี่ค่อยๆวางแล้ว ก็เดี๋ยวก็ได้กินทานกันนะ
อร่อยอร่อยอร่อยเยอะๆ
อร่อยเยอะๆ ช่วยย่างปลานิดนึงนะครับ ร้อนมาก ได้กินด้วยกัน ฟังผมไม่ออกนะ ฟังผมไม่รู้เรื่องนะครับ เพราะเพลงดังมากเลย อันนี้เป็นปลาซักเกอร์ที่เขาเผาเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราจะลองกินครั้งแรกกันนะครับ กินเนื้อนี่คือเนื้อตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปจิ้มกับแจ่วหมักแควนนะครับ โอ้ยเนาะ อร่อยเนาะพี่ อร่อยครับ เนื้อมันน้อย อร่อยอ่ะ เนื้อมันจะอร่อยมาก
คนนั้นไม่ได้เอาถอดนะอร่อยนะนี่
อ๋อเขาบอกหนังอร่อย
หนังอร่อย
น้ำจิ้มอร่อยเหรอ เขาบอกหนังอร่อย
เอาไปทอด
ก็ได้อยู่นะ แต่แข็ง
อร่อยจริง
ต้องเนื้อเนี่ย อร่อยนะ อร่อยเนื้อแข็งดี นะต้องลองชิมนครปฐมนี่คือจะหมดแน่นอนปลาตะเกียบเจอผมนะมันหน้าตัวใหญ่ ไปยาว ไปเอียกินปลาซักเกอร์ครั้งแรกนะครับ เป็นไงบ้าง หวานไหม
ก็เหมือนปลาอร่อย
ก็ปลาทั่วๆไปเนื้อแข็งๆนี่เนาะ
อร่อย
โอ้รีมิกเพลงกันมันนะตอนนี้ โต๊ะเราเริ่มแล้ว ปลานุก็จะสุกแล้วนะครับเดี๋ยวเขาจะเอาขึ้นมาแล้ว ปลาสะโคกกินแล้วจะติดใจนครปฐมจะไม่มีปลาซักเกอร์อยู่แล้ว ถ้าเกิดเจอผมงวดหน้าเผาเลย อร่อยครับ ปลาเริ่มจะสุกแล้วทุกคนเดี๋ยวพร้อมที่จะไปนั่งบนโต๊ะที่เขาจัดเตรียมไหมครับ ผ้าปูโต๊ะก็เป็น ฝากล่องที่เขาพกเครื่องดื่มมากันเห็นไหมทุกคน เขาก็เรียกกินกันโอ้ดูต้มส้มต้มส้มต้มส้ม ต้มส้มมาแล้ว ต้มส้มต้มส้มมาแล้วโอ้ดูน่ากินนะ ปลาเน้นๆครับผักกูดน้อยๆครับทีมนี้ ฝีมือการหาจากทีมงาน บ้านเรานะครับ น้ำปุ่งเมืองยอง โอ้ยน่ากินมาหลายครับทุกคน อ้าวปลาเอียวจีอะไรเนี่ย
แคบ
ข้าวแคบนะครับข้าวแคบก็มีเป็นเมนูกับแกล้มนะครับ โอ้ดูมีความสุขนะกลับดึกครับเขาบอกวันนี้ต้องกลับดึกแน่นอน ดูบรรยากาศนะครับทุกคน โต๊ะก็มาแล้วโต๊ะอาหารสามวงนะครับเราก็จะยืนกินนั่งกินอะไรแล้วแต่ความสบายใจของเรานะครับก็มีโต๊ะเพื่อนบ้านด้วยเห็นไหมคนเมืองยองเหมือนกัน
แล้วก็หน่วยนี้อันนี้มันจะพัฒมันเติมมันเราทั้งจังมันเนอะ
เดี๋ยวไปรอน่ากินนะครับทุกคน สุกแล้วนะครับโอ้โหนี่ อันนี้ก็เดี๋ยวจะใส่จานแล้วเสิร์ฟครับ มีความสุขครับ คือการรวมญาติของเขานั่นแหละ หวาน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  เดี๋ยวเสิร์ฟแล้ว เดี๋ยวผมจะล่ำลาบรรยากาศการกินข้าวกับทีมงานหาปลาเมืองยองบ้านน้ำปุงนะครับ รู้สึกอบอุ่นมากที่เขาให้เรามาร่วมกิจกรรมแล้วก็ต้อนรับเราเป็นอย่างดี แต่ว่าเพลงอาจจะดังมากเลยตีกันสองวงอันนั้นก็เป็นคนเมืองยอง เดี๋ยวผมล่ำลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้ดูช่วงเวลากินข้าวเขาก็เรียกผมไปนั่งแล้วนะครับนะ มีอะไรครับตกบกพร่องต้องขอประทานอภัยพี่ๆเพื่อนๆที่รับชมด้วยนะครับ แล้วก็ต้องความขอบคุณทีมงานนี้อีกครั้งนะครับ ทุกคนอ่ะไปแล้วนะเพลงดังมากเลยตอนนี้อยู่ไม่ได้แล้วครับ ไปแล้วครับทุกคนครับ ไปแล้วนะครับ กินปลาแล้วไปแล้วนะ
โอ้ พ่อพาอันเมื่อนั่งน่ะน้อยโตไม่ยิงไว้นั่งนี่
บ๊ายบายครับ
นี่ นั่งนะ ถ่ายเดี๋ยวเขาอ่ะ เนี่ยเขาเนี่ย
ได้อยู่ครับ
เขาหน้าพี่มาแบงเขาเผยพี่แบงมาเดี๋ยวมาไปเขาอ่ะ
ครับ <laughs> ยินดีนำงานครับ
ใส่ถั่วใส่ถั่ว
ครับ อร่อยมากครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปแล้วนะ บรรยากาศการข้าววันนี้อบอุ่นมากเลยครับคุณพี่น้องเมืองยองมากที่ต้อนรับผมแล้วก็ให้ผมได้มาร่วมกิจกรรมนะครับนะ อันนี้เป็นบ้านปุ่งนะครับ บ้านที่มีน้ำพุร้อนตามธรรมชาติครับนะไม่ได้เจอนางเอก คนเก่า แต่ว่าก็เจอมิตรภาพที่แสนดีจากพี่ๆน้องๆของนางเอกที่เราได้รู้จักนะครับ ทุกคนอ่ะไปแล้วนะครับกินข้าวก่อน